สวัสดีครับแฟนๆชาวนั่งข้างโค้ชนะครับวันนี้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์มาฝากกันนะครับเป็นศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะฮะหรือว่าลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับวันนี้ไปเล่นกันที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับเกมแรก นิวคาสเซิลนะครับบุกไปเซอร์ไพรส์ครับเอาชนะอาร์เซนอลมาสองประตูต่อศูนย์นะครับแต่อาร์เซนอลฟอร์มแรงมากนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางฝั่งของซิตี้ไปห้าประตูต่อหนึ่งเกมรุกกำลังจัดจ้านเลยครับคายฮาววัตกำลังทำประตูได้เลโดทรอซามาติเนลลี่มาตินโอเดการ์ดีแคมไรท์นะครับโทมัสปาเต้เรียกว่ายิงเป็นตุงเลยทีเดียวเกมที่แล้วนะครับเกมนี้พวกเขาต้องบุกมาเพื่อชนะมากกว่าสองประตูนะครับแน่นอนว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากๆนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเล่นในบ้านสามครั้งหลังสุดนิวคาสเซิลแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับโดยเกมล่าสุดชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนั่นคือเกมในบ้าน อาร์เซนอลเคยมาชนะมากสุดที่บ้านของ นิวคาสเซิลคือสองประตูต่อศูนย์นะครับนั่นคือเกมยากของอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับในเกมนี้นิวคาสเซิลตัวผู้เล่นค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเกมล่าสุดในบ้านนะครับนิวคาสเซิลยิงประตูขึ้นนำก่อนนะครับแต่แพ้ฟูแล่มหนึ่งประตูต่อสอง นิวคาสเซิลถือว่าผลงานเก่งในบ้านนะครับห้าเกมหลังสุดแพ้สองเกมนะครับแพ้ให้กับบอร์นมัธแพ้ให้กับฟูแล่มนะฮะขณะที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับเกมล่าสุดพวกเขาไปเยือนนะครับชนะคิโรนาสองประตูต่อหนึ่งนะชนะวูฟหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมองแบบนี้ฮะอาร์เซนอลบุกแน่นอนครับเกมรุกกำลังดีแต่สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนิวคาสเซิลพวกเขาน่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับอย่างน้อยในบ้านไม่น่าแพ้นะครับมีโอกาสเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ